สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูเรียนหน่วยอาหารที่มีประโยชน์ การทดลองชิมรส ให้ดูกิจกรรมของพวกหนูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ มีกับดีดี มีกับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อ้อม อ่ำ อ้ำ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ โอ้ น้ำเป๊ปซี่ มันมีประโยชน์ไหมคะเนี่ย
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์หรอ ไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ โคล่า
โคล่า
อ๋อ ตู้เซฟเรียกว่าโคล่า น้ำอัดลมใช่ไหมคะ เอาละ เก่งมากเลยเด็กๆ อาหารดีมีประโยชน์
อาหารดีมีประโยชน์
อันนี้นะคะที่เป็นเด็กผู้หญิงนี่เขาบอกว่าที่ยิ้มสวยๆ สู้ๆ นี่เขาบอกว่าอาหารมีประโยชน์ อยู่อันนี้นะ อาหารมีประโยชน์นะ แต่ว่าคนเด็กผู้ชายที่ร้องไห้ คนเนี้ยเขาบอกว่าอาหารไม่มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวคนที่นั่งเรียบร้อยเอามือวางที่ตัก เป็นคนเก่ง krutoy จะให้ช่วยมาแยกแยะ ข้างหลังอาหารเนี่ยมันจะมีตัวตีนตุ๊กแกตรงนี้อยู่ สามารถเอามาแปะ สมมติยกตัวอย่าง อันนี้น้ำอัดลมมีประโยชน์ไหมคะ
ไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มี
ติดตรงนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
ติดตรงไหน อันนี้ไม่มีประโยชน์อันที่หนึ่งเลย krutoy ขออนุญาตติด ข้าวอะไรคะ ใครเคยกินบ้าง ข้าวอะไรคะ โอ้ ข้าวผัดกับไข่อะไรคะ
ไข่ดาว
มีประโยชน์ไหมคะเนี่ย มีเหรอคะ เดี๋ยวจะให้ใครมาติดดีเนาะ ตรงไหนปลามีประโยชน์ไหมติดเลยค่ะ ที่ติดอยู่ โอเคค่ะตรงไม้พี่ใบหน่อยค่ะพี่ ประโยชน์เลยเอาอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ
มี
มีหมูมีอะไร นม ข้าวไข่ผักผลไม้และ ปลาเก่งมากค่ะที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง นมเฟรนช์ฟรายขนมกรอบแกรบ แฮมเบอร์เกอร์น้ำหวานใช่ไหมพิซซ่า ลูกอมและก็ขนม เค้กมีประโยชน์ไหมคะเนี่ย เด็กๆคิดว่าเราควรจะกินอันไหน อันนี้หรืออันนู้น อันนี้ใช่ไหมคะตบมือให้คนเก่งหน่อย น้ำเลขหนึ่งน้ำเลขหนึ่งดูสีมันเป็นยังไงคะ เด็กๆว่าสีอะไร สีเหมือนอะไรคะเนี่ย
เขียว
สีเขียวๆใช่ไหมน้องพิมบอกสีเขียวใครเห็นเป็นสีอะไรอีกบ้าง มันสีอะไรเด็กๆมองเห็นเป็นสีอะไรสีเหลืองสีเขียวโอเคนะอันนี้เรียกว่าน้ำเลขอะไรนะคะ น้ำเลขหนึ่งเก่งมากเอาแล้วนะคะทีนี้ไปดูน้ำเลขอะไรต่อ น้ำเลขสองน้ำเลขสองลักษณะเป็นยังไง ใสตบมือพี่พิมพ์หน่อยค่ะ ใสใช่ไหมคะอ๋อ มองเห็นอะไรของ krutoy ไหม
มาเห็นตา
มองเห็นไหมคะ ใสขนาดไหนสามารถมองเห็นได้ต่ออันนี้เรียกว่าน้ำเลขสองนะน้ำเลขสอง ต่อไปน้ำเลขอะไรคะน้ำเลขสามนะคะน้ำเลขสามลักษณะเป็นยังไง ใสอีกแล้วใสเหมือนกันเลยอ๋อพี่ตู้เส
แต่ว่ามันใส
โอ้น้ำเลขอะไรคะเนี่ย น้ำเลขสี่เป็นยังไงคะ ขุ่นเลยใช่ไหมโอ้ดูไม่เห็นอะไรข้างในเลยขุ่นขุ่นโอเคสีดำเลยเหรอสุดท้ายเลยน้ำเลขอะไร น้ำเลขห้าน้ำเลขห้าลักษณะเป็นยังไง ใสนะไม่มีสีใช่ไหมไม่ใช่สีขาวนะสีขาวต้องเป็นแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าขาวแต่อันนี้เราเรียกว่าใสนะคะเราไม่เรียกว่าขาวโอเคค่ะคนเก่งจ๋า
2 3 4 5
ไม่ได้ยินเสียงคนเก่งเอาไหมค่ะ ตบมือค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆเห็นแล้วว่าดูด้วยตาแล้วว่ามันใสบ้างเหลืองบ้างเขียวบ้างขุ่นบ้างเด็กๆรู้ไหมว่ารสชาติมันเป็นยังไง เวลาเด็กๆกินข้าว กินมะนาวรู้สึกยังไงคะ
เปรี้ยว
ใครเคยกินพริกบ้าง ใครเคยกินน้ำเปล่าบ้างรสชาติเป็นยังไง
หวาน
น้ำเปล่านะจืดใช่ไหมใครเคยกินเกลือบ้าง น้ำปลา รสชาติเป็นยังไง เค็มพี่ออกัสครับใครเคยกินน้ำตาลน้ำเชื่อมบ้างเป็นยังไงคะ
หวาน
ห้าน้ำ1 2 3 4 5ของเราเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงอยากชิมไหม อยากชิมไหมอยากชิมใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันอยากชิมไหมคะทีนี้การชิมของเราจะด้วยความปลอดภัยนะคะ krutoy ขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์กับพี่หลอดหยด การใช้หลอดหยดคือบีบนะคะการใช้หลอดหยดจะเป็นแบบนี้ขออนุญาตนะคะการใช้หลอดหยดคือเราจุ่มลงไปที่น้ำนะคะแล้วเราบีบตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ปล่อย น้ำมันจะเป็นยังไงเลยคะ ขึ้นมาใช่ไหมอย่าไปบีบถ้าเราบีบเมื่อไหร่ปุ๊บน้ำจะเป็นยังไง แล้วการบีบถ้าเราบีบแรงลุดอย่างนี้เลยน้ำเป็นยังไงคะ
ก็ได้
กระจายเลยแต่ถ้าเราบีบเป็นแบบคนเก่งรู้จักวิธีการบีบเราบีบเบาๆมันจะหยดลงแบบนี้ติ้ง เป็นหยดเขาเรียกว่าหลอดหยดเพราะว่าเวลาหยดแล้วน้ำมันจะลงเป็นหยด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 แบบนี้ ดีไหมคะ
น้ำฝนเลยอ่ะ
เด็กๆจะต้องฝึกการใช้หลอดหยด
ป๊า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปแป๊บนึงเสร็จแล้วแล้วเราจะชิมยังไงล่ะเดี๋ยวไปที่กลุ่มของเด็กๆเด็กๆจะได้ถาดอันนี้แล้วก็มีแก้วอยู่5 ใบเหมือนกันโอ้ อันนี้แก้วเลขอะไรคะ เก่งจังเลยแก้วเลขอะไรคะ มี2แล้วนะตู้เซฟครับ แก้วเลข เรามีแก้วอยู่5 ใบทีนี้เราจะชิมยังไงล่ะสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะเราต้องใช้หลอดหยดแบบนี้ ให้ตัวแทนบีบน้ำขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วทุกคนจะมีช้อนส่วนตัวของตัวเองคนละ1 ใบแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ช้อนคนอื่นถือช้อนตัวเองไว้เลยเอาช้อนตัวเองไปใส่ปากคนอื่นได้ไหมไม่ได้เลยจะเกิดอะไรขึ้นเลยคะ ไม่ได้ทีนี้สมมุติว่าเราจะชิมไปทีละน้ำสมมติว่ากลุ่มเราตกลงกันว่าเราอยากรู้ว่าน้ำหมายเลข1มันเป็นน้ำอะไรรสชาติเป็นยังไงเราก็ให้ตัวแทนกลุ่มใช้หลอดหยดดูดเอาน้ำหมายเลข1ขึ้นมาแล้วเราก็เอาช้อนของตัวเองมาสมาชิกหยิบช้อนมาเลยคนละ1อันใช้หลอดหยดหยดลงไปติ๊ง แบบนี้ อุ๊ยอยากกินเยอะอยากกินเยอะเอา2 หยด2 หยด 3 หยด 4 หยดแบบนี้ก็ได้เสร็จแล้วทำยังไงคะทีนี้ชิมลงไปเลยแล้วก็บอกพร้อมกันว่า รสชาติมันเป็นยังไงอยากรู้ไหมคะ อยากทำไหมคะ อามิตาเชิญเลยค่ะ ชิมเสร็จแล้วคนเก่งอย่าลืมเอาผ้าเช็ดช้อนด้วยไม่งั้นรสชาติมันก็จะติดนะคะโอเคไหมคะ
พี่จะปวดฉี่ตลอด
พร้อมหรือยังคะ คนเก่งจ๋า พี่พิมพ์น่ารักมาก krutoy มองไปทางพี่พิมพ์เมื่อไหร่ krutoy จะชื่นใจตลอดเลยนะคะลุกไปนั่งประจำกลุ่มตัวเองวันนี้เราจะใช้โต๊ะในการทำกิจกรรม เวลาใช้โต๊ะก็จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะพร้อมยังคะ พร้อมแล้วเอามือวางไว้ที่ตักค่ะช่างน่ารักน่ารักจริงๆ1 2 3ขออนุญาตเตรียมพื้นที่ให้คนเก่งแป๊บนึงค่ะไปมาแล้วช้าอยู่ทำไมขอเชิญสีเขียวยืนขึ้นทันทีค่ะสีเขียวเดินมานั่งที่กลุ่มเลยค่ะเก่งค่ะ ใส่ข้างในค่ะเอาหลอดหยดใส่ในแก้วให้หน่อยค่ะเอาหลอดหยดเสียบในแก้วเลยค่ะลูกโอเคค่ะเก่งมากค่ะ โอเคนะคะอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะอย่าเพิ่งทำอะไรแก้วหมายเลขหนึ่งเลยค่ะหน้ากลุ่มค่ะหน้ากลุ่ม น้องเป็นคนบีบ dropper แล้วก็ใส่ในช้อนเพื่อให้เพื่อนชิมค่ะหมายเลขหนึ่งนะดูซิรสชาติเป็นยังไง กดยกขึ้นด้วยเพื่อนจะได้ชิมเอาชิมดูค่ะ เอาหน้ากากออก เอาโปรแกรมแจกเพื่อนสิคะโปรแกรมเป็นหัวหน้ากลุ่มโปรแกรมแจกเพื่อนเลยเอาเพื่อนทำเองก็ได้เพื่อนทำเองเลยทุกคนบีบเองเร็วๆบีบเองบีบเอง
หาผ่อน
บีบเองเพื่อนบีบเองพี่พิมชิมสิคะชิมสิคะทำอะไรอยู่อ่ะ
มาสินะ
เดี๋ยวเพื่อนก็ชิมสิต้องแก้วก็ชิมสิ ต่อไปหมายเลขหนึ่งรสชาติเป็นยังไง บีตาบอกว่ามันไม่ขมธรรมดามันขม เลยเหรอ ชิมทุกคนยังเอากระชิม ชิมแล้วใช่ไหมลงไปค่ะเอาแก้วหมายเลขสองขึ้นมา หมายเลขสองเนอะต่างคนต่างหยิบเลยอ่ะ แก้วหมายเลขสองเอาชิมชิมก่อนชิมก่อน อันนี้ชิมหมายเลขสองบ้างชิมหมายเลขสองบ้างชิมเลยชิมเลยหรือยัง ชิมหมายเลขสองเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ชิม ชิมเลยชิมเลยชิมหมายเลขสอง สองจะเป็นยังไงเนาะ ไม่ขมแน่นอนไม่ขมแน่นอนเปลี่ยนแล้วโปรแกรมชิมโปรแกรมไม่ใส่ปุ๋ยจริงเลย ชิมหมายเลขสอง
ใส่อีกนิดนึงน้ำฝนใส่อีกนิดนึง
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง ฮะ อะไร พี่ปื้มเก่งมากเดี๋ยวให้พี่ปื้มมาคนหยิบให้เพื่อนด้วย ขมและจืดนะหมายเลขหนึ่งขมนะหมายเลขสองจืดทีนี้เอาหมายเลขสองเก็บค่ะเอาหมายเลขสามขึ้นมา เหรอเอาเก็บหมายเลขสามลงไปค่ะ วางนะ หนูน้อยเก็บหมายเลขสามใจ ชิมเลยเป็นยังไงดีค่ะชิมหรือยัง ปลอดภัย รสชาติเป็นยังไง รสชาต รสชาติเป็นยังไง เก็บหมายเลขสี่เก็บหมายเลขสี่ สุดท้ายจากคนเก่งจ๋าเอาหมายเลข5ขึ้นมาค่ะ คนเก่งเอาแก้วหมายเลข5ขึ้นมาค่ะแก้วหมายเลข5ขึ้นมา หมายเลขอะไรคะ ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง จำได้ไม่ลืมมันขมใช่ไหมคะ ละหมายเลข2เป็นยังไงคะ จืดเป็นน้ำอะไรนะคะ เปล่าว่ารู้จักด้วยว่าเป็นน้ำเปล่า3เป็นยังไงคะ หวานเก่งมากตรงนี้ให้พี่ไบร์ทหน่อยค่ะ3นี่คือหวานเลยหวานนี่เป็นน้ำอะไรคะออมสิน หวานนี่เป็นน้ำอะไรคะ น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมเก่งมากเลยค่ะต่อไปหมายเลขอะไรคะ หมายเลข4รสชาติเป็นยังไง น้ำอะไรเปรี้ยวๆแบบเนี้ย น้ำมะนาวเก่งมากเลยค่ะต่อไปสุดท้ายเลยหมายเลขอะไรคะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลข5รสชาติเป็นยังไงคะ เค็มมากเลยเป็นน้ำอะไร เค็มมากเลยเป็นน้ำอะไรคะ น้ำเกลือใช่ไหมคะตบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลข2เป็นยังไงนะคะ หมายเลข2เป็นยังไงนะคะ จืดมากเลยมันคืออะไรคะ มันคือน้ำเปล่าแบบนี้คือขวดน้ำเปล่า ทีนี้ในวงกลมวาดรูปในวงกลมหมายเลข1ใครวาดใบไม้ใส่เลย วาดเลย เห็นไหมเห็นไหมหมายเลข1อันนี้ในวงกลมดูนี่ในวงกลมดูนี่เห็นไหมเห็นไหมในวงกลมมาดูเลยเห็นไหม มะนาวแบบนั้นแหละใบฟ้าทลายโจรล่ะหมายเลข1ฟ้าทลายโจรล่ะ วาดใบฟ้าทลายโจรให้หน่อยวาดยังไง มาริสวาดฟ้าทลายโจรเลยค่ะวาดใบไม้ใส่เลยแบบนั้นเลยค่ะ อันนั้นเดี๋ยวดูวาดรูปใส่ได้ไหม จ้ะ ในเกลือวาดยังไงน้ำตาลวาดยังไง วาดได้เลยค่ะวาดได้เลย
สีม่วง
ได้ไม่เป็นไรค่ะอันนั้นหนูวาดใบไม้ใช่ไหมใบฟ้าทลายโจรใช่ไหมมีน้ำตาลเลยมีตา อ่ะมีตาวาดน้ำตาลเลยหนูน้ำตาลจะก้อนใหญ่กว่าเกลือนิดนึง ใช่ป่ะเอาสวยๆอันนั้นคือน้ำตาลใช่ไหมพี่ไบร์ท โอ้ย่นไปเลยอ่ะ อันนั้นขวดน้ำได้แล้วนะ สนุกน้ำอะไรอร่อยที่สุดเลยน้ำเลขอะไร เลขไหน เมื่อกี้โปรแกรมเห็นน้ำเลขนี้อันแรกโปรแกรมชิมไปเต็มช้อนเลยโปรแกรมเล่าความรู้สึกหน่อยลูกชิมแล้วมันรู้สึกยังไง ขมมากไหมโปรแกรมวิ่งออกจากห้องไปแล้ว อย่างนี้เลยเหรอไม่เคยกินขมเหรอคะ เด็กๆชอบน้ำรสอะไรมากที่สุดเลย รสหวาน เมื่อกี้เราบันทึกผลการทดลองไป krutoy จะให้กลุ่มที่วาดรูปสวยมากมานำเสนอให้ดูว่า กลุ่มไหน สรุปผลออกมาเป็นแบบว่าแบบนี้เลยอันนี้กลุ่มสีอะไรคะ
แดง
กลุ่มสีแดงขอตัวแทนกลุ่มสีแดงยืนขึ้นหน่อยค่ะ พี่มินตากับพี่ปุญญนุชถือคนละข้างค่ะถือแบบนี้มินตาถือข้างนี้ ปุญญนุชมาถือข้างนี้ค่ะ พี่ไบร์ทมาค่ะพี่ข้าวหอมมาด้วยค่ะข้าวหอมมายืนข้างปุญญนุชนี่เลยค่ะเอาชูสูงๆหน่อยค่ะเพื่อนๆมองเห็นไหมคะ พี่ไบร์ทเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้เป็นรูปอะไรนะสีเขียวๆเนี่ย ใบอะไรนะ ใบฟ้าทลายโจรใช่ไหมหนูถอยมานิดนึง ใบฟ้าทลายโจรใช่ไหมรสมันเป็นยังไงนะคะ อันที่หนึ่งรสชาติเป็นยังไง ขมพี่ไบร์ทหันหน้าไปหาเพื่อนๆหมายเลขสองรสชาติเป็นยังไงคะหมายเลขสองเป็นรูปอะไร ขวดน้ำใช่ไหมคะรสชาติมันเป็นยังไง จืดหมายเลขสามรสเป็นยังไงพี่ปุญญนุชถือดีๆเค็มเหรอ หวาน น้ำตาลนะหมายเลขสี่เป็นยังไงคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวหมายเลขห้าล่ะคืออะไร เค็มนี่คืออะไรนะเนี่ยที่ว่าเกลือตบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือแรงๆเลยค่ะเก่งมากวาดรูปเก่งมากเลยตบมือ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  เชิญเลยค่ะก็วาดสวยแต่ว่าโอ้อันนี้เกลือโอ้ดูเกลือเขาสีกลุ่มสีเขียวเห็นไหมใบไม้ก็เหมือนใบไม้เลยพี่ตู้เซฟนั่งดีๆค่ะกลุ่มสีเขียวก็วาด